นะครับได้เวลาเอาคืนแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ นะครับอย่าให้เจอนะ สมูทตี้อินดี้บ็อก พี่สมูทตี้อย่าให้ผมเจอนะ ผมมาแก้แค้นตอนที่ผมไปอวกาศแล้วโดนพี่กินนะครับนะเจ็บกระสุนปืนนิดหน่อยนะครับ นะอย่าให้เจอยิงไส้เล็ดเลยนะครับ สับนี้ก็จะเป็น Slender Must Slender Must อะไรวะ Slender Man must เป็นผ้าที่เล่น Slender Man แล้วก็อุ๊ยอะไรเนี่ยนี่น้ำนมเสริมแคลเซียมนะฮะ โอ้ยไอ้สัตว์โอ้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้ โอ้ค้างค้างทำไมค้าง สัตว์ เอ้ยอย่าค้าง เฮดเด้ได้ละ นะฮะ เป็นเกมที่บอกว่าเก็บกระดาษแบบใหม่นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าแล้วก็ อย่างว่าครับ แล้วก็มีปืนอย่างเงี้ยครับกลัวอะไรครับกลัวโอ้โหเหี้ย เสียงมาไม่เหมือนเดิมนี่ไม่ซ่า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 ครับงานนี้ แน่ กระจอกอ่ะ นะฮะ นี่เรามาแก้แค้นภาคที่แล้วอ่ะทำได้แค่นี้อ่ะ Slender Man กระจอกไป โอ้เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหสุดยอด มาเลย มา อะไรเนี่ย ไปทางซ้ายก็จะมีเอาน้ำนมเสริมแคลเซียม หักซ้ายเจอนี่ เจอนี่ไม้กระซีน นะฮะ มีอะไรไหมโอ้เหี้ยโอ้โห หน้ากูเลยสัตว์เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไม่ตายโอ้โหเหี้ยแม่งมาเป็นกองเลยสมุนมึง เอามีแค่แมกกาซีนเดียวกูมาเจอมึงไงนะ อีห่าน โอ้ไม่มีอะไรเลยตรงนี้มาหากระดาษแบบจะกลับบ้าน เย้ยเสียงมาเสียงมา ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนโอ้โหตรงนี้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 เดี๋ยวชักปืนก่อนชักปืนเดี๋ยวกลาดสัตว์ โอ้ มาสักกู อีห่านลาด น้ำนมเสริมแคลเซียมนะฮะ กระดาษอยู่ไหนวะ ไม่หาไม่เจอเลยวะ มีไหนดีวะโอ้ ตกใจแมทอี อุ้ยเดี๋ยว กุญแจ อยู่ที่นั่งไม่ทราบไม่อยู่นะฮะ เดินเงี้ยครับกูเอ๊ะ ไม่เห็นเจอเลย เดี๋ยว ตรงนี้ ล็อกไปเจอกระสุน เฮียแล้วมันมาหากูไหมเนี่ยกูเดินล่อนจ้อนแบบเนี้ย อุ้ยโอ้โห ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ครับ นะฮะ ซ้ายไม่มี ขวาไม่เจอ ซ้ายไม่เบอร์ เบงเบง โอ้โห เดี๋ยววะเอ้ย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 พร้อมเลยสามารถบวก10เอ๊ะใครวะ นอนแน่นิ่งอะลูก โอ้ยไฟดับไฟดับสัตว์สัตว์สัตว์ สัตว์ไฟไฟไฟ โอ้ ได้กระสุนเพิ่ม โอ้โหน้ำนม เมื่อคุณไม่เจอกระดาษเลยครับเจอแต่น้ำนมน้ำนมอะไรเนี่ย นะ มันไม่เจออะไรเลย กระสุนกูเก็บแบบ กูฆ่ามึงได้ทั้งครอบครัวเลยไหมเนี่ย ฮะ กระดาษวะสัส เยี่ยมมีแมคโดนัลล์เว้ย เฮ้ยกูขอกินก่อนนะ เฮ้ยไม่มีเรียบร้อยฮะ ไม่มีอะไรเลยวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเสร็จกูแน่ฮะ เสร็จแน่ฮะอย่าให้เจอ ม่องลาย ห้องนี้มีที่มา หัวคน นี้ ตันเหรอสร้างหา หรือวะ คราบเลือด ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มี กูหาอะไรเนี่ย อู้เอ้ย จะมีซาก โอ้โหนี่ของดี <coughs> เหี้ยสัตว์เมาลั่นไอ้เหี้ย ลืม <laughs> โอ้ตกใจหมด เมาส์ตัวเองลั่นชิบหายฮะ โอ้โหเจอแล้วฮะ สองแผ่นแล้วลูกเอ๋อ ประตูอยู่ตรงนี้ ทำไมกูโอ้โหมาแต่ไกลสัตว์ เฮ้ยไฟดับไฟดับกูก็ไม่กลัวกูก็ไม่หวั่นไหวปึ๊บปืนมากูแบบนี้กูยิงอัดหน้าไอ้สัตว์ นะฮะ มึงตั้งที่ว่างไว้นี่มึงไว้ให้มึงสปาวโดยเฉพาะไงวะ ฮะ อ๋ออีเด็ดดอก ไหนวะ ที่ห้องนี้ทำไมมันโล่งๆวะ เออช่างมัน โอ้โหเอ้ย เป็นซากเลยห่าน เอากุญแจก่อนครับตอนนี้ ห้องนี้มีอะไรไหม ปองแปงปองแปงไม่มีฮะ เออกูหาอะไรเนี่ย แล้วกูหาอะไรอันนี้ห้องเดิมนี่ว่า มาเสียง Slender Man งานนี้มาชอบมาแบบเสียงเลื่อยฮะ มันเปลี่ยนแบบเลื่อยแล้ววะแหวนแหวนแหวน นะ ทางไหนต่อวะตันแล้วเนี่ย เฮ้ย ทางเดิมกลับมาได้เว้ย เอ๊ะทางไหนต่อวะ เมื่อกี้เราลัดเลาะ ตรงน้งตรงนี้ตรงนั้น เรามาตรงนี้ใช่ไหม ตัน งั้นตรงนี้ถึงไม่ใช่ โอ้เวียนหัว ไม่มีอะไรนะฮะ กูเริ่มเมาแล้วกูเมาแล้วเนี่ย โอ้หมดกำลังใจหาแล้วเนี่ยเอ้ย ในทางวะ ว้าย ในทางไอ้ มึง กุญแจมีอยู่ในนี้ไหมวะ โอ้โหแม่ง ไม่บอกกูไม่รู้แม่งมีกระดาษอยู่ตรงซ่อนอยู่ตรงนี้เคาน์เตอร์ทั้งหลายไหมเนี่ย อีเห็ดดอก กูไปเคาน์เตอร์ทุกที่เลย นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เข้ามาแล้ว ไม่มีอะไร นี้ มีจบเฉยๆนะจบ มีจบ เฮ้ไม่มี เคาน์เตอร์ก่อนนะพิมพ์กระดาษนะ ไม่มีวะอันนี้ลูกศร มันวะ มันไม่อะไรเลยได้3แผ่น แอนแอนแอน เฮ้ย ใส่ มันน่าเบื่ออย่างเงี้ย นะ โอ้ ผมว่าผมขี้เกียจหาเลยครับเราว่าผมว่าค่อยมาเจอกันในเกมใหม่ดีกว่าครับ เนี่ย โหหา โอ้โหขี้เกียจหาแล้ว นะฮะภาคนี้ก็เป็นใช้ แน่นอนนะ Engine Unity หรือ Unity อ่านไม่ออกนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยว คิดโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ยเย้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 กูจะลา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 ท่านผู้ชมแม่งเสือกเจอกระดาษเฉย โอ้โห อีห่าลาด ไอ้ นะกูไม่เล่นแล้ว กูไม่ใช่ผมหล่อนะผมหากระดาษไม่เจอนะจริงๆนะเดี๋ยวผมคิดคำนะอะไรดีอะ สวัสดีก็สวัสดีครับอันนี้ทุก part แล้วเนี่ยเอา นะเราก่อนสวัสดีก็สวัสดีนะฮะโดนไอ้ต้นมันสัส
There's a rain tonight, falling from the sky. There's a lion's moon tonight, dark side of the night.